แกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยใส่ชุดสีส้มกางเกงขากระบอก
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะเป็นเวลาบ่ายสามกลางวัน พอแกขับมาปุ๊บแกก็เอ้าน้องไปไหนอ่าพาหนูไปส่งที่บ้านหน่อยหนูอยู่เลยวัดไปหน่อยนึงเองอ่าโอเคน้องอ่าขึ้นมาบนหลังพี่อ่าบนหลังข้างหลังรถได้เลยเดี๋ยวพี่ขับ
อืม ซ้อนพี่เลย
อ่า
อา ๆ
พอขึ้นมาเสร็จอ่ะมันแปลกแจ็คคือเขาพูดว่าหนูขอนั่งมอไซค์หันหลังได้ไหมกระโดดขึ้นมอไซค์ปุ๊บงี้
ป๊าบ
แล้วเขาใช้มือจับแฮนด์ข้างหลังไอ้ข้าง
อา
อืม
หลังตัวนี้แล้วก็หันไปอย่างงี้
อืม
หันหน้าไปท้ายรถ
อืม
แต่มอไซค์แกมันเก่ามันก็จะมีลงหลุมลงบ่อกลายเป็นว่ามันมีมือมือหนึ่งเนี่ยสอดเข้ามาผ่านเอวแล้วก็จับงี้
อืม
อ๋อน้องมันคงกลัวตกแหละ
แต่แต่
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
แต่
น้องเขาหันหลัง
หันหลัง
เออ
หันกระจกมองมองข้างดูเอ้าเป็นหัวปลิวอยู่ข้างหลัง
อา อา อา
พอเห็นอย่างนั้นเสร็จแกก็บิดรถเต็มที่เลย
อา
อืม
จนพอมันถึงวัดนะครับไอ้ร่างร่างนั้นอ่ะมันก็หายไปเลยประตูหลังมันเปิดแคปขึ้นมาเนี่ยก็พี่กู้ภัยแหละโยนตะกร้าหนึ่งมาตรงกลางบอกว่ามันเป็นตะกร้าไฟฉายอันนี้มนต์หลวงพี่สามเณรครับช่วยผมหาเศษชิ้นอวัยวะชิ้นหนึ่งได้ไหมไม่งั้นอ่ะร่างกายมันอ่ะจะ
ไม่ครบ
ไม่ครบแล้ว
เออ ๆ
เออ
วิญญาณจะไม่ไป
อา
แล้วตอนนี้มากันแค่ห้าคนเองช่วยกันหาหายังหาไม่เจอตามพงหญ้าหาไม่เจอเลย
ครับ
อืม
พระก็เดินหาตามพงหญ้าตามภูเขาหินตามข้างทางเนี่ยไม่เจอด้วยความที่ตัวเล็กแกก็เดินมาอยู่ตรงบริเวณของรถสิบล้อเดินมาตรงข้างล้อได้ยินเสียงเหมือนอะไรหยุยๆจินตนาการเหมือนฟองน้ำที่มันแบบ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
แล้วเป็นเสียง
อืม อา ๆ
อา
อากาศออกอ่ะแกก็เฮ้ยเสียงอะไรวะหันไฟฉายไปดูบริเวณตรงบังโคลนข้างในนะครับกับล้อเนี่ย
เออ เออ
มันมีศีรษะติดอยู่ตรงนั้นนอนไปอีกสักพักหนึ่งใจตุ้มๆต่อมๆปรากฏว่ามันเห็นเงาหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่รอบนี้มันแปลกตรงที่ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตู
ครับ
ไอ้เงาเงานั้นอ่ะมันมาหยุดที่ปลายเท้าแล้วก็เอาอีกแล้วพระศักดิ์จะแกล้งหรือเปล่า
อา พระศักดิ์มาอีกแล้ว
หยิบไฟฉายมามาเปิดปรากฏว่ามันเปิดไฟฉายไม่ติดแต่พอสังเกตเงานั้นน่ะดีๆด้วยความที่ตาเริ่มชินกับความมืด
อา อืม
มันเป็นร่างที่ไม่มีศีรษะแล้วร่างร่างนั้นน่ะพูดเป็นเสียงเบาๆว่า
อืม
เอาของคืนมา